ค่ะ เรามาต่อในเรื่องของการทำ รายงานเมนูอาหารกลางวันออกมาเพื่อไปแนบในระบบ EGP เวลาที่เราทำจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ปกติถ้าไอคอนที่ 1 นี่คือไว้สำหรับทำเมนูอาหารกลางวัน ไอคอนที่ 2 นี่คือไว้สำหรับทำไว้สำหรับดูว่าอาหารกลางวันของเรานั้นได้กี่ดาว หรือเผื่อเอาไว้จะแก้ไขไหม หรือว่าจะคัดลอกต่อนะคะ อันนี้คือไว้ดูราคาวัตถุดิบนะ เรามาที่ไอคอนที่ 4 ค่ะ รายงานนะคะ แบบนี้นะ อันนี้คือกรณีคนที่เขาทำเมนูได้แล้วนะคะ เราก็เลือกเช่น ถ้ากรณีของคนที่ จ้างเดือนต่อเดือนก็จะเลือกวันที่ 1 นะคะ แล้วก็วันสุดท้ายของเดือน เสร็จแล้วเลือกตรงที่ แถวมันจะมีแถว 2 แถว 3 เห็นไหมคะ กรณีถ้าเราจ้างเหมาเนี่ย เราจะปริ้นเฉพาะแถวที่ 1 นะคะแล้วก็ดูรายงานค่ะ พอได้รายงานแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มีตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 29 นะคะ ตารางตัวนี้โปรแกรมไทสคูลั้นเนี่ยจะช่วยคำนวณให้ว่าเด็กๆ แต่ละคนได้รับพลังงานโปรตีนไขมันแคลเซียมเหล็กวิตามิน A แล้วก็วิตามินอื่นๆ เท่าไหร่นะคะ เราปริ้นตัวนี้ค่ะ เพื่อเอาไปแนบในการจ้างผู้ประกอบการอาหาร เขาจะรู้เลยว่าเขาจะต้องได้แจกกับข้าวให้เด็กนั้น เช่น ถ้าเป็นเมนูวันแรกเลยนะ เป็นข้าวสวยมีต้องมี 90 กรัมนะ กล้วยตากต้อง 1 ผลนะ นมเนี่ยเขาไม่ได้เอามาคิดเงินในเมนูนี้นะคะ แต่ต้องใส่เพื่อให้รู้ว่าในหนึ่งวันนั้นเด็กได้รับสารอาหารครบไหมค่ะ แล้วก็แกงเขียวหวานไก่ใส่ตับใส่มะเขืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็คือระบบเนี้ยคือกรมมีหนังสือแจ้งมาให้เราใช้นะคะ โอเค ทีนี้ไม่มีปุ่มปริ้นให้เราคลิกขวา แล้วก็สั่งคำว่าพิมพ์ พอเราสั่งพิมพ์เสร็จเนี่ย ถ้าเราเลือกเครื่องปริ้นแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นคำว่าพิมพ์ข้างล่างเห็นไหม เราก็สามารถสั่งปริ้นก็ปริ้นออกได้เลย แต่หลายท่านบอกว่าเวลาทำ EGP เราต้องอัปโหลดเมนูเข้าไป ก็ให้เราเลือกนะคะ เป็น PDF นะคะ บันทึกเป็น PDF แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มบันทึกนะคะ พอเรากดปุ่มบันทึกเสร็จเนี่ย มันก็สามารถจะบันทึกได้แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ เช่น รายงานเป็น เมนูอาหาร กลางวันนะคะอ้าวมาเป็นภาษาต่างดาวเลยค่ะ เมนูอาหารนะคะ สมมติเดือนพฤษภาคม 63 แบบนี้นะคะ เราก็เลือกเลยว่าจะไว้ไดไหนที่เราหาได้ กรณีนี้คุณมียกตัวอย่างเช่นเอาไว้เดสก์ท็อปเนาะหน้าจอนะคะ เราก็กด save ค่ะ จากนั้นเราไปดูค่ะ ไปดูที่เดสก์ท็อปกันนะคะ ไปดูที่เดสก์ท็อปกัน เปิดไว้หลาย งานนะคะ เราไปดูที่เดสก์ท็อปกันนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีคำว่าเมนูพอพฤษภาคมอยู่ตรงนี้ เราก็สามารถเปิดออกมาได้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็น PDF นะคะ เห็นไหมคะ อันเนี้ยเราก็สามารถเอาไปอัปโหลดในโปรแกรม EGP ได้ละนะคะ ทีนี้หลายคนบอกว่าถ้ากรณีเราจ้างเป็นไตรมาสนะ ไตรมาสก็คือหลาย ๆ เดือนใช่ไหมคะ เวลาเราจะปริ้นแบบนี้ค่ะ เช่นเราไปประมาณสักเดือน อยู่ที่เราเลือกนะคะ เราสามารถเลือกได้หลาย ๆ เดือนนะ เช่นเอาไปสักเดือนตุลานะคะเนาะ เดือนตุลานะคะ วันที่1ตุลาไตรมาสแรกนะ ตุลา แล้วก็วันที่30ของเดือนตุลาพฤศจิกธันวาแบบนี้ค่ะ เลือกวันที่1ตุลาสิ้นสุดวันที่30ธันวานะคะ แล้วก็ดูเมนูอาหารกลางวันแบบนี้ เราก็จะได้ติดกันเลยมาเป็น3เดือนนะคะถึงเดือนธันวาวันที่30ธันวาเลยเห็นไหมคะ ทีนี้หลักการเดิมค่ะวิธีปริ้นก็เหมือนเดิมนะคะ คลิกขวาสั่งไปที่คำว่าพิมพ์นะคะ แล้วเราก็เลือกเป็นเครื่องปริ้นปุ่มข้างล่างก็จะเป็นพิมพ์ก็ปริ้นออกได้ นะคะ ส่วนแนวเราเลือกได้นะ จะเป็นแนวตั้งก็ได้นะคะ ประหยัดกระดาษนะคะ แต่ตัวหนังสือจะเล็กมากนะ แต่ถ้าจะเลือกเป็นแนวนอนก็เลือกที่คำว่าแนวนอน สีก็เลือกได้ ในระบบเขาเล่นสีสันเพื่อให้มันน่าดูและดูง่ายเนาะ ให้รู้ว่าอะไรสารอาหารอะไรเกิน สารอาหารอะไรกำลังพอดีค่ะ ถ้าเราจะเลือกขาวดำเราก็เลือกขาวดำได้แบบนี้นะคะ แล้วแต่เรานะ แต่ถ้าจะให้ดีแนะนำให้เลือกเป็นสีเนาะเพราะมันมีความหมายนะ จากนั้นถ้าเราจะเก็บไฟล์ไว้เราไม่ได้ปริ้นออกมาอย่างเดียว เราก็ไปที่คำว่าบันทึกเป็น PDF นะคะ ปุ่มพิมพ์ข้างล่างเปลี่ยนเป็นปุ่มบันทึกแล้วเห็นไหมคะ จากนั้นเราก็กดบันทึกค่ะ พอบันทึกเป็นเรื่องปกติเหมือนเราพิมพ์งานนะคะเหมือนเราเซฟงานค่ะ เขาจะถามว่าเราจะบันทึกไว้ที่ไหน อันนี้เราก็ตั้งชื่อนะ ถ้าเป็นแบบนี้คุณหมีจะใส่ชื่อว่าไตรมาส1เนี่ยค่ะ งบ 63 นะคะ เลือกได้นะ ได้ E ได้ D ได้ C ได้อะไรก็ได้ อันนี้คุณหมียกตัวอย่างไว้ที่ Desktop เนาะ หน้าจอเลยนะคะ จากนั้นก็บัตรเซฟค่ะ เซฟเสร็จก็ปิดหน้าต่างนี้ไปดูค่ะ ดูที่ Desktop นะ เห็นไหมคะ ไตรมาส1เราก็ได้เป็นไฟล์ PDF แบบนี้แล้วค่ะ โอเค จากนั้นเวลาไปทำ EGP เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่พัสดุหรือคุณครูที่เป็นพัสดุนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ วันนี้เราอบแค่ไทยสคูลันนะคะ จากนั้นค่ะ อีกคำถามหนึ่งยอดฮิตเลยค่ะ กรณีถ้าเราเป็นจ้างเหมาเราเป็นศูนย์เด็กเล็กประเภทที่เลือกซื้อเป็นวัตถุดิบอะค่ะ ไม่ได้เป็นจ้างเหมาเนาะทำสัญญาแบบซื้อของนะ เราต้องไปเลือกที่คำว่ารายงานวัตถุดิบค่ะ และปริมาณการซื้อ จากนั้นอันนี้เป็นวันที่1เดือน10ถึงวันที่ธันวาเหมือนกันนะ เป็น3เดือน แต่ถ้าเป็นเลือกซื้อวัตถุดิบเขาให้ระบุจำนวนเด็กค่ะ เช่นครูหมีใส่เป็น55คนนะคะ เด็กเด็กจริงของเรานะที่มีอยู่ในศูนย์นะ จากนั้นเราก็ค่อยดูรายงานนะ ถ้าเป็นวัตถุดิบเขาจะให้เราใส่จำนวนเด็กค่ะ ระบบจะคำนวณให้เลยเช่นวันที่1เดือนมกรานะเมนูนี้จะใช้เงินหมดไปทั้งหมดอยู่ นี่ค่ะ722 บาท เฉลี่ยต่อคนที่สีม่วงๆนะ ตกอยู่คนละ 13.13 บาท นะเป็นเรื่องละ ถ้าท่านมีงบ 20 บาท ท่านซื้อของแค่ ท่านมาคำนวณในโปรแกรมแล้วมันหมดแค่ 13 บาท แสดงว่าท่านก็ควรจะจ่ายเงินหมดแค่ 13 บาทใช่ไหม ถ้าสตง.มาเนาะ เห็นไหม บางเมนูก็ 13 บาท บางเมนูแค่ 8 บาทเองอะเห็นไหมคะ ถ้าซื้อของจะเป็นแบบนี้จะเจอปัญหาแบบนี้ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาค่ะ เราก็ไปที่คำว่าราคาวัตถุดิบค่ะ ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปค่ะ เช่นไก่ แล้วก็ค้นหาอย่างเมนูไก่บ้านเราเนี่ย เนื้อไก่ล้วนเนี่ยที่อื่นเขาราคาเท่าไหร่เนาะของเราเป็นส่วนสะโพกแบบนี้นะคะ อาจจะ100บาทไหมราคาบ้านเรา หรือราคาบ้านเราอาจจะแพงกว่านั้นไหมอย่างเงี้ย อย่างเช่นราคาในระบบเนี่ยเขาใส่ที่60บาทเงี้ย ราคาบ้านทางคุณหมีอาจจะ65บาทแบบนี้ค่ะ ส่วนราคาก็คือของสพดเรานี่แหละอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเราก็กดปรับราคาค่ะ วัตถุดิบมันก็จะได้เวลาเราคำนวณซื้อของอ่ะงบเราจะได้ถึง20บาทนะคะแต่อย่าใส่โอเวอร์นะ ใส่ตามเป็นจริง เช่นเนื้ออกไก่เนี่ยในระบบเขาคำนวณที่70เขาอาจจะซื้อในเมืองไงใกล้โรงงานบ้านเราแพงบ้านเราอาจจะ80บาทอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ว่าเป็นราคาของศูนย์เราหรืออำเภอหรือจังหวัดของเราก็ได้ แล้วก็กดปรับราคาค่ะ แล้วก็ตกลงนะคะ อันนี้กรณีคนที่ซื้อของเนี่ยเขาจะได้ไปทำเรื่องของราคาวัตถุดิบนะคะ เพื่อให้เป็นราคาตรงกับบ้านของตัวเองก่อนนะ จากนั้นเนี่ยเวลาเป็นไก่เป็นหมูเป็นผักเป็นเต้าหู้เป็นคือทุกอย่างอะค่ะที่เป็นวัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารนะคะ เราก็ค้นจากตรงนี้นะคะ เช่น แม้กระทั่งแตงกวาอย่างเงี้ยเราก็ค้นได้เห็นไหมคะ เขากิโลละ18บาท บ้านเราอาจจะกิโลละ20บาท ราคาเราจะใส่เป็นศูนย์เด็กเล็กก็ได้ จะใส่เป็นอำเภอของเราก็ได้อย่างนี้นะคะ ได้หมดนะ ไม่ว่ากันนะ บางคนซื้อในเมืองไงในจังหวัด บางคนซื้อในอำเภออย่างเงี้ย อำเภอ เทิงแบบนี้แล้วก็ปรับราคาอย่างเงี้ยได้นะคะ เรียบร้อยเห็นไหมคะ ดังนั้นใครที่ซื้อของมาเนี่ยต้องไปแก้ไขราคาวัตถุดิบให้ตรงกับของตัวเองเนาะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อของอะค่ะ เราก็ไม่ซีเรียสนะ ถ้าเป็นจ้างเหมานะ เราก็ไม่ไปปริ้นคำว่าวัตถุดิบมานะคะ เราจะปริ้นแค่รายงานประเมินคุณค่าสารอาหาร ใส่วันที่ที่เราต้องการ ใส่เดือนสุดท้ายที่วันสุดท้ายของเดือนที่เราต้องการ แล้วก็ดูรายงานแบบนี้นะคะ โอเค คลิปนี้หยุดแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวนะคะ